สวัสดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องบ่าวพีมสายน้ำคำคือเก่าเนาะ ก็สบายดีตอนแลงเนาะพี่น้อง ตอนเวลา สิบห้านาฬิกาหรือว่า สิบห้าโมงเนาะพี่น้อง สามโมงครึ่งเนาะพี่น้อง ตอนนี้บ่าวพีมสิพามารีวิวผัก ที่ปลูกที่สวนไว้เนาะพี่น้อง อันนี้เป็นผักกาดเนาะพี่น้อง ผักกาด เป็นหมากถั่ว หมากถั่วผักกาด ต้นหมากพริกก็สิใหญ่แล้วต้นหมากพริกก็ สิใหญ่แล้วเนาะพี่น้อง นี่ก็ต้นหมากถั่วเราเนาะพี่น้อง ต้นหมากถั่ว ต้นข้าวโพดหวานเนาะพี่น้อง สาลีหวาน ผักบุ้งเนาะพี่น้อง เริ่มใหญ่คือกันแล้วเนาะพี่น้อง ผักบุ้งก็เริ่มงาม เริ่มสิได้กินแล้วเนาะพี่น้อง ผักบุ้ง นี่สวยๆงามๆเลย เริ่มเติบโตขึ้นนับมื้อเลยเนาะพี่น้อง เติบโตขึ้นนับมื้อ แล้วก็สิมาถ่ายให้เบิ่งวิธีปลูกอีกขั้นตอนที่หนึ่งอีกเนาะพี่น้อง ปลูกอีก มีผักคะน้า ผักหอม เบี้ยผักอีตู่เนาะพี่น้อง ผักเสี้ยนเนาะพี่น้อง นี่ก็คือผักบัวเนาะพี่น้อง ผักบัว บัวหัวใหญ่เนาะพี่น้อง บัวหัวใหญ่ใหญ่ เริ่มใหญ่ขึ้นนับมื้อคือกันตัวนี้ก็เนาะพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิปลูกเนาะพี่น้อง กำลังสิหว่านผักคะน้าเนาะพี่น้อง ผักคะน้ากับผักเสี้ยนแล้วก็ผักหอม นี่ก็บ่าวบุญเติมเพิ่นรดเนาะพี่น้อง
ให้มันเปียกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
รดเปียกแล้วก็หว่าน วันนี้บ่าวพีมสิบ่ให้เห็นหน้าเนาะพี่น้อง บ่ให้เห็นหน้าอีกมื้อ หลังจากบ่ได้ลงคลิปสองมื้อเนาะพี่น้อง
บ่เห็นก็ได้ตัวเห็นคู่มือ
<laughs> แสงแดดเนาะพี่น้อง
เคยเอาไปจับไปใกล้ๆ สีสันของ
ตอนนี้ก็ตักน้ำเนาะพี่น้อง
เสียว
หดหด ขั้นตอนสิปลูก
เดี๋ยวสิหว่านผักเนาะ มื้อนี้น้องพีมเพิ่นมาส่งผักในผักให้
มาส่งในผักให้เนาะพี่น้อง
ที่ว่าพ่อทรงกลดได้ฝากมาให้เนาะ
ก็ขอบคุณพ่อทรงกลดที่ส่งเบี้ยผักมาให้ปลูกเนาะพี่น้อง ขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อครับ ที่ส่งมาให้ หดเข้าไป บรรยากาศตอนแลงเนาะพี่น้อง งามหลาย อยู่ไร่อยู่นาคือเก่า อันนี้ก็ผักกาดเนาะพี่น้อง ขยายพันธุ์ออกมา
ชุ่มได้ระดับหนึ่ง
หด หดผักเนาะพี่น้อง ขั้นตอนใดบัดนี้
ขั้นตอนผักเลย
ไปเบิ่ง ไปเบิ่งไปรับชมนำกันเลยเนาะพี่น้อง ขั้นตอนปลูกบัดนี้ ไป
เดี๋ยวสิหว่านลงหนานเลยเนาะ
แกะแล้วเนาะพี่น้อง คะน้าเนาะพี่น้อง
หรือว่าหว่านลงแบบเจ้าเฮ็ดเลย
อืม ขูด ขูดขี้ดินก่อนบ่ หรือเฮ็ดเป็นแถวเฮ็ดแบบว่านะ เอาบ่เป็นแถวนะ
ข้อยบัดรดน้ำก่อนมันเฮ็ดบ่ได้
ได้คือกัน อืม จั่งใดแล้วมันสิงามก็เฮ็ดไปโลดเนาะพี่น้อง นี่เป็นขั้นตอนเฮ็ดคันคูเนาะพี่น้อง คันคูปลูกเป็นแถวเลยเนาะพี่น้อง เป็นแถว แถวผักคะน้าเนาะพี่น้อง ก็บ่รู้คือกัน ถ้าเบิ่งออกมาผลมันสิออกแนวใด ผลกวดสิออกแนวใดพี่น้องเอ้ย
สิบวกหรือลบว่าติ
สิบวกหรือลบก็บ่รู้คือกันผลกวดออกมา
อ่า ถือว่าเนาะ มื้อนี้ก็ฝากติดตามน้องพีมแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ก็อย่าลืมกดไลก์กดติดตามให้เพิ่นแหน่เนาะ
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe
เพื่อเป็นกำลังใจหรือว่าจะให้เครดิตก็ได้นะครับ
เครดิต
ความพอใจนะ
สนับสนุนได้ที่นะครับพี่น้อง
อ่า สนับสนุนเพิ่นได้เนาะ ตอนนี้ก็คือคลิปวิดีโอนี้เนาะก็ สิทำการปลูกผักที่ว่าพ่อทรงกฎเพิ่นได้ส่ง
ขอบคุณพ่อทรงกลดหลายๆเนาะพี่น้อง
เบี้ยผักมาให้เนาะก็ขอขอบคุณทางพ่อทรงกฎก็แล้วกันเนาะ
พ่อทรงกลดจากฝั่งไทยเนาะพี่น้อง จากสกลนคร
ครับ โดย
ที่เพิ่นส่งมาให้เนาะ
อ่าอันนี้คือเป็นคู่มิติใหม่แห่งการปลูกผักนะครับ
ปีใหม่
แบบเพิ่นสิเฮ็ดเป็นคันคูน้อยๆหั้นนะ แล้วสิหยอดในผักคะน้าลงไปเนาะ
หยอดในคะน้า ติดตามรับชมไปนำกันเนาะพี่น้อง ผลมันสิเป็นแนวใด ช่วยบอกกันว่าจะเหงาแทบจะขาดใจ ฝากความคิดถึงไปกับสายลม เฮ็ดสามแถวเนาะ
อืม นี่คือในผักคะน้าเนาะ ก็สิมีผัก ผักเสี้ยนนำนี่ อันนี้ผักเสี้ยน แล้วก็อันนี้ก็ผัก ผัก ผักชีลาวบ่ทางไทยเอิ้น หรือว่าทางเราก็สิแม่นผักหอมป้อมเนาะ เป็นใบหยิกๆๆๆ และนี่ก็คือผักนางตูเนาะ
นางตู่
หรือว่า
ลุงตู่
อ่า ผักนางตู
<laughs>
อีตู่ <laughs> เอิ้นบ่สุภาพอีตู่ เอานางตูก็แล้วกัน เป็นผักนางตูเนาะ เป็นเม็ดนางตูแล้วก็ทางไทยเขาเอิ้น เพิ่นเอิ้นอะไรวะ
หือ จักคือกัน
อิหยังวะ
ดอกไม้
บ่แม่น อิหยังวะ
บ่รู้คือกัน เป็นแนวใด สิรู้หน้าตามันสิออกมาเป็นแนวใด
งามธรรมชาติบ้านนาช่างสวยสุดตา โอ้ท้องนาของฉัน สุขใจหลายเด้ชาวนาทุกท่าน
มาเด้อชาวนาทุกท่าน
ได้ร่วมช่วยกันสร้างสวรรค์บนดิน
ยามสิ้นจากการทำนา
พวกเรามาพากันสุขสันต์
พวกเรามา
หยังต่อไป
ทำบุญกฐินผ้าป่าชาวบ้าน
ทำบุญกฐินผ้าป่าชาวบ้าน
ช่างสุขสำราญเบิกบานหัวใจ
กำลังเฮ็ดคลองใส่กับคันคูเนาะ ว่าสิได้
ผลมีบ่
หยอด สิได้หยอดลงไปตามร่องอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ตามร่องที่ว่าน้องพิมพ์เพิ่นกรีดไว้นี่เนาะ
ที่ออกความคิดเองเนาะพี่น้อง ความคิดเองเลย
คือประยุกต์เนาะ นำมาประยุกต์
ใส่ความคิดสมอง ตัวใดมันสิงามตัวใดมันสิสวยเฮ็ดเอาตัวใดมันสิได้กินแต่ว่านี่สักเลย
ทำไมเซ็นเซอร์มันจับไม่ได้อะ
ตุ้ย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 แถวต่อไปอะไรอะไรเหยียบโอ้ยเข้าไปโอ้ยเข้าไปโอ้ยแล้วแล้วจัดไปขนาดนั้นหนึ่งงานใหญ่ดีตัวนี้สิออกมาเป็นอะไรขนาดของเฮาอ่ะงามหรือขี้ร้ายจากปิดการมองเห็นนะผมบอกอบมันเนาะอบให้แตกออกเป็นหนอหนอแล้ว
ทำการกลบดินไว้ก่อนนะครับพี่น้อง
กบดินไว้ก่อนเนาะพี่น้องให้
เดี๋ยว สามสี่ วันแล้วจะมาดูว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ
อบเนาะพี่น้องอบหมา
อันนี้อบดินเนาะ
อบดินอบในผักอบในผักเนาะพี่น้องตายเบิดทุกคนเนาะสวัสดีสวัสดีพี่น้องฝั่งไทยและพี่น้องฝั่งลาวนำเด้อเนาะเข้ามารับชมคลิปตัวนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเนาะพี่น้องอย่าปิดการมองเห็นกันได้อย่าลืมกดติดตาม
กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นแหน่เนาะ
ให้บ่าวพิมพ์ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะคือว่านั่นแหละเฮ็ดคลิปก็บ่มีผู้สนับสนุนก็บัตรก็เปลืองเปลืองเนาะพี่น้องอัพคลิปลงสองสามคลิปสี่คลิปห้าคลิปก็หมดบัตรแล้วเนาะพี่น้องบ่คุ้มค่าเลยยูนิเทลเฮ็ดเส้นทุกนำยูนิเทลเนาะพี่น้องเฮ็ดไปก็พอให้พี่น้องได้เบิ่งแหน่เนาะ
ในช่วงสถานการณ์โควิดเนาะ
อืมกักโตอยู่ไร่อยู่นา
ก็กักตัว เป็นการจำกัดบริเวณ
ไปในเมืองบ้านนอกเข้าเมืองก็บ่ได้คนในเมืองมาบ้านนอกก็บ่ได้เนาะพี่น้องไปสู่หากันยากคุมื้อนี้ย้อนว่าพยาธิโควิด สิบเก้า ก็แล้วไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง แล้วเป็นที่เรียบร้อย ตัวนี้หนานผักหอมเนาะพี่น้อง ตัวนั้นแม่นหนานผักคะน้าสามแถวแบบงามงามเลยเนาะ ตัวนี้แม่นผักเสี้ยนเนาะพี่น้อง นี่ก็ผักเสี้ยน เตาเนาะพี่น้อง เตาสมัย สมัยวัยหนุ่ม
คือรถล้มเจ้าเคยได้ยิน หนังซื่อๆเขาว่ายกเหล้าอื่นไปแล้ว
อ้าวก็สิฝากนำพ่อแม่พี่น้องเบิด
ค่อยมาแล้วเขาแบบ ฮ่าดูดิ
ก็บ่าวพีมก็สิขอปิดคลิปแล้วเด้อพี่น้อง
ในห้อง มีแต่เอานี่ยกขึ้นแล้ว ชิกลงอย่างนี้พับ
ก็ขอมกขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมและก็กดติดตามเนาะพี่น้อง บ๊ายบาย